สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NickPissanu เรื่องเล่าบนหลังรถ ตอนที่ ยี่สิบสาม เผลอแป๊บเดียวก็ถึงตอน ยี่สิบสาม แล้ว เออ วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับที่เท่าไหร่วะ ยี่สิบหก ใช่ไหม หรือ ยี่สิบห้า ไม่รู้แหละ นะครับเอาเป็นว่าวันศุกร์ก็แล้วกัน ดูที่วิดีโอเอานะด้านซ้ายบน <laughs> ไว้ผมตัดต่อเมื่อไหร่นั่นแหละผมถึงจะรู้ว่าวันอะไรนะครับ โอเค ก็ วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิเอ้ยพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้รถผมก็ครบหนึ่งปีแล้ววันนี้ ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบหก ยังทะเลาะกับตัวเองอยู่เรื่องวัน สรุปง่ายๆเลย อะไรวะเนี่ย วันนี้วันที่ ยี่สิบหก โอเคหมายความว่า เมื่อวานนะครับวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกหก ที่ผ่านมารถผมมีอายุครบหนึ่งปีแล้ว นะฮะ ก็ไม่น่าเชื่อนะ นี่ผมวิ่งมา เท่าไหร่ละ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย เก้าสิบสาม กิโลเมตรแล้ว เดี๋ยวรอรถข้างหลังหมดก่อนเหลือมอไซค์หนึ่งคันข้างหน้าว่างอยากว่างไกล Let's go ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่าน เอ็ม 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 นะฮะ เขาพิมพ์มาในความคิดเห็นบอกว่าเขาชอบวิดีโอ ที่ถ่ายยาวๆแบบนี้ หมายความว่าเป็นวิดีโอที่ผมเดินทางในแต่ละวัน ก็คือวิดีโอขับรถประจำวันนั่นแหละแล้วผมจะเป็นพวกที่ถ่ายแบบ ถ่ายไม่ตัดเลยนะ อ่า จะตัดก็แค่ตอนปิดกล้องนะครับหรือว่า อะไรก็ตามที่มันเป็นข้อมูลส่วนตัวแล้วมันอยู่ใน อยู่ในวิดีโอนี้นั่นแหละครับผมถึงจะตัดออกนะฮะแต่ว่า หลักๆแล้วผมจะบันทึกการเดินทาง ก็บันทึกตลอดทั้งทางนะเอาว่าเห็นอะไร ในจอผมก็เห็นอย่างนั้นแหละครับเห็นเหมือนท่านผู้ชมนี่แหละ อ่าเพราะว่า ผม หันหัวไปทางไหนนะฮะ ตาผมก็จะเห็นแค่นั้นเหมือนกันเหมือนกันกับวิดีโอนี่เลยนะ เพียงแต่ว่าอาจจะ มองคนละจุดโฟกัสในคนละจุดแค่นั้นแหละนะครับ แต่ข้อดีของการดูวิดีโอก็คือว่า อะไรวะนี่เปิดไฟเลี้ยวตั้งนานละ หลับในแล้วลุง <laughs> ไอเราก็รอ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 ไปดิ <laughs> รอว่าเขาจะออกขวาหรือไม่ อ่ะถึงไหนแล้วเมื่อกี้บน ข้อดีก็คือนั่นแหละครับมันเห็นทุกอย่าง บางทีก็มี ทักทายเข้ามาบอกเออตรงนั้นตรงนี้เจอผมนะฮะ เจอเจอผม ผมวิ่งเส้นเดียวกับพี่ อะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งที่ เขาเรียกว่ายังไง มีคนทักทายนะ นะครับดีใจครับดีใจ เจอก็ทักทายได้นะ ขอเงินได้แต่ไม่มีให้ <laughs> นะฮะ เออเมื่อคืนดูจอห์นวิกสี่ โอ้โหแบบ ก็มันอะมันนะครับมัน แต่ว่าก็ทำเอาผมนอน นอนตีสองเลยนะ เผอิญเผอิญนะครับ ตีสองเนี่ยมันเลยเวลานอนแล้วผมก็นอนไม่หลับ โอ้โห คิดว่าน่าจะไปหลับเอาตอนตีสามอ่ะ บอกเลยว่าตอนนี้เอ่อ สติสัมปชัญญะผมไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ผมว่าอย่างน้อยก็น่าจะสักแปดสิบอะอย่างน้อยเลยนะน่าจะแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าก่อนขับผมก็ประเมินตัวเองแล้วว่าเฮ้ยเราขับไหวไหมเรา มีสติสัมปชัญญะเพียงพอที่จะรับมือกับทุกๆอย่างได้หรือไม่ เออนะ ก็ตอนนี้สติผมที่สมาธิสติสมาธินี่แหละของผมไม่เต็มร้อยนะครับผมก็แบ่งไป ใช้พูดบ้างนะอืม แต่ก็ยังว่าแหละ ผมก็มีวิธีรับมือของผม ว่าทำยังไงผมถึงจะแบ่งสติสมาธิได้ โดยที่ทุกอย่าง ไม่ได้บกพร่องหรือว่าบกพร่องน้อยที่สุด ตรงนี้เอาไง ไม่ได้วะรถกระบะเขาจะออก เขาเลี้ยวก่อนให้เขาไปก่อน เรามันมอไซค์ครับ เขาเรียกว่ายังไง มันเปลี่ยนเลนได้ง่ายกว่ารถยนต์อยู่แล้วนะถ้าเป็นไปได้ก็ให้รถยนต์เขาก่อน อ่าผมออกขวาแล้วนะว่างนะ เป็นไปได้ก็ให้รถยนต์เขาก่อนนะ เพราะว่าบางที ถ้าเราไม่ให้โอกาสเขาเขาอาจจะไม่มีโอกาสเปลี่ยนเลนเลยก็ได้ ยิ่งเป็นการจราจรแบบ สภาพการจราจรกรุงเทพเนี่ย รู้ๆกันอยู่นะ แค่หาช่องเปลี่ยนเลนนี่ก็ยากชิบหายแล้ว เอานี่ผมลากเกียร์สองกันเนี่ย <laughs> ลืมตัวนะครับว่าขับเกียร์สองอยู่แล้วก็ขับความเร็วเท่านี้ ผมแค่มองข้างหน้าว่าเออเราใช้ความเร็วสมเหตุสมผลไหมไม่ช้าเกินไปไม่เร็วเกินไป ไม่ทำให้ข้างหลังหนักใจก็พอแล้ว สายสิบสองเดี๋ยวก็ เปื้อดออกไปนะเดี๋ยวเขาก็เลี้ยวขวาแต่เขาออกซ้ายไปแล้ว เดี๋ยวเขาก็เลี้ยวขวานะครับ ผมไม่รีบขนาดนั้น มันไม่ใช่แหละคือจริงๆไอ้เส้นฝั่งซ้ายเนี่ยเขาบังคับเลี้ยวซ้ายนะ เส้นบังคับเลยนะแต่รถเมล์ก็เลี้ยวขวาครับ ก็ไม่รู้สิอ่าเขาก็ฝ่าฝืนกฎหมายเป็นชีวิตจิตใจก็ว่าได้นะต้องพูดอย่างนี้นะเพราะว่าเห็นมาเยอะเลยเห็นเกือบทุกคันรถเมล์สีส้ม นะฮะ คือเหมือนกับว่า จอดตรงเนี้ย จอดในเส้นที่ควรจอดที่มันบังคับเลี้ยวเลี้ยวขวาเนี่ยมันไม่ทันใจตรงนี้มันว่างไงเขาก็จะ ออกไปนู่น ออกเลนบังคับเลี้ยวซ้ายพอถึงปุ๊บแม่งเลี้ยวขวาเลยนะฮะ เอออันนี้มันเป็นเรื่องปกติของเขาซึ่ง มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นไงมันผิดกฎหมาย <laughs> มันผิดเลน ผิดวิสัยผิดมารยาทผิด จรรยาบรรณก็ว่าไปแต่พูดแต่พูดก็พูดไปก็เท่านั้นครับ รถเมล์สีส้มก็คือรถเมล์สีส้ม เราต้องดูด้วยนะ ใจเย็นใจเย็น คันนี้เขาจะเอายังไงเขาก็ต้องตบเข้าแล้วครับ เพราะว่าข้างหน้านั่นน่ะ <laughs> มันเป็นทางเบี่ยง ผมก็ค่อยๆไปนะ เพราะว่าเรารู้ตัวดีนะครับว่าสมาธิของเรามัน มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทำไมยางข้างนี้แบนๆวะ แต่ข้างนู้นไม่มันไม่ได้แบนแบบนี้อ่ะ อ่อนข้างหนึ่งมั้งเออหรือไม่ก็ข้างนี้ซึมนะครับข้างหลังล้อซ้ายเนี่ย เราก็ขับไปเรื่อยๆของเรานะ ก็หวังว่าตรงนี้จะซ่อมเสร็จภายในเร็ววันนะครับจริงอยู่ว่าถนนเส้นนี้มันไม่ได้ติดอะไรมากนะ แต่ถ้ามันติดแม่งก็ติดชิบหายเลย <laughs> ส่วนใหญ่จะติดรถไฟนะครับแล้วก็ รถเสียแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอกหลักๆติดรถไฟ โอ้ เขายังทำไฟฟ้าอยู่นะวันก่อนก็ทำนี่หว่า นี่ไงรถเมล์สายสิบสองคันที่ผมว่ามันก็จริงนะมันอาจจะคิดว่าแบบเอ้ยรถไฟฟ้าข้างหลังก็สายสิบสองเหมือนกันแย่งลูกค้าแย่งผู้โดยสาร แต่มันก็ไม่ใช่เหตุนะนะ ที่จะไปทำอย่างนั้นแต่ก็เอาเถอะนะถ้าเขาคิดว่าดีเขาก็ทำไป ทำผิดจนเป็นอาจิน ส่วนผมเหรอ ผมไปไม่ได้ผมก็จอดครับ แค่นั้นแหละ ผมคงไม่ไปแทรกชาวบ้านหรอกก็เหยียบให้เขาข้างหลังไปไหม เออเขาไปได้ ผมไม่เป็นไรครับ เขาเรียกว่าไง ขับมอไซค์มันต้องเตรียมพร้อมที่จะเจอแดดเจอลมเจอฝน เจออันตรายต่างๆนานา เจอแม้กระทั่งความจันไรของตัวเองและของคนอื่น <laughs> ต้องพูดของตัวเองและของคนอื่นด้วยนะ เพราะว่าบางทีเราก็ทำเรื่องจันไรกับชาวบ้านเขาได้เหมือนกัน ทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจ เพราะฉะนั้นก็ระวังกันด้วย X-Max คันนี้ว่าไง ยาระเวชภัณฑ์ โอ้เจ้าก็ไปหาเบียดเขาเนาะ <laughs> ปาดซ้ายปาดขวา ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ใครคิดว่าดีก็ทำ ใครคิดว่าดีไม่ทำก็ได้ ตัดสินใจเองเลย วู สำหรับผมอะไรที่ผมคิดว่าดีผมก็จะทำอะไรที่ผมคิดว่ามันไม่ดีมันก็จะไม่ทำ อ่า ออกขวานะพี่ชายใจเย็นนะอาจจะมีรถตัดมา ไว้ใจไม่ได้วะรอก่อนดีกว่า ไม่มีแล้วเยี่ยม ใจเย็นนะป๋า เข้าไหนดีทีนี้ ได้วะเฮ้ย วู้ฮู้ลำปางนะครับ มีไหมไม่มีว่าง เชโงกหัวไปก่อนนะ ถ้ามันกระชั้นชิดเป็นมุมแบบมุมสี่เหลี่ยมๆอย่างมุมหลังรถตู้อย่างเงี้ย ค่อยๆชะโงกหัวไปนะ เออ บางคนชะโงกไปเยอะ เขาเรียกว่ายังไงอะ โดนมอไซค์ที่ ซอกแซกมา ปาดหัวให้ปอกอย่างเงี้ย ถ้าใส่หมวกก็โชคดีไปครับไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดโชคร้าย ไม่ใช่โชคร้ายดิตัวเองไม่ใส่มอไซค์เอ้ยตัวเองไม่ใส่หมวก กันน็อกแล้วขี่มอไซค์โดนปาดอย่างนั้นก็ช่วยไม่ได้ครับ หัวแตกชักบับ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 ตรงนั้นได้เลยนะ เพราะฉะนั้นขอให้ระวัง ขอเข้าหน่อยนะพี่ชาย ลุงจะออกไหมเนี่ยเสียวเหมือนกันวะ เออ บางครั้งเราก็ต้องระวังด้วยนะ บางอย่าง จริงอยู่ว่ากฎหมายนะครับกฎหมายเส้นบังคงบังคับอย่างนี้ ถ้าอะไรที่มันอันตรายกับเราก็ เขาเรียกอะไร ฝ่าฝืนโดยจำเป็นก็ก็ได้นะ วูน มันก็เหมือนยังไงวะ ถ้าเอาว่าเมืองไทยนะ ถนนบางเส้น บางที่บางแห่งเนี่ยเขาบอกว่า จำกัดความเร็วไม่เกิน หกสิบกิโลเมตรใช่ไหมสมมติบางเส้นนะ แล้วเผอิญเผอิญว่ารถส่วนใหญ่ในรถเพื่อนร่วมทางนี่แม่งวิ่งเก้าสิบร้อยอย่างเงี้ย นะครับ ถ้าจะให้เราวิ่งไม่เกินหกสิบ มันก็อันตรายนะเพราะว่าพวกเขาวิ่งร้อยกัน ความความเร็วมันห่างกัน อ่า สามสิบสี่สิบอย่างเงี้ยโอ้มันก็เกือบเท่าตัวแล้วนะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่รถเพื่อนร่วมทางเขาจะ หลบไม่ทันหรือว่าเบรกไม่ทันเนี่ยก็มีสูง นะครับเพราะฉะนั้นจริงอยู่ว่าถ้าเรา ความเร็วมันจำกัดไว้ที่หกสิบอย่างเงี้ยสมมตินะไม่เกินนี้เราอาจจะวิ่งห้าสิบก็ได้หรือสี่สิบเนี่ยมันก็ ก็ก็ถือว่าอันตรายเพราะว่าพวกเขาไม่ได้วิ่งตามกฎเลย ที่ผมจะบอกก็คือว่า ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี้ก็ มันเป็นการบอกว่าเออ บางครั้งเราทำตามกฎหมายจริงๆนี่อาจจะ ไม่ได้เป็นผลดีกับเรา เสมอไปนะครับแล้วแต่กรณี อืม มาอยู่ข้างๆตรงนี้ดีกว่า ไฟเขียวแล้วรอได้ อาคาร พันศักดิ์ เออเท่ดีว่ะไม่เคยเห็น เอาจริงนะผมขับผ่านทุกวันเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะมองถนนนะผมไม่ค่อยได้มองข้างทางสักเท่าไหร่ บางทีก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้นี่มันแยกอะไรซอยอะไร นะ ผมรู้แต่ว่า ปริมาณรถเวลาเนี้ยวันแบบเนี้ย มันจะประมาณไหน รู้แค่นั้นนะครับ เออมองแทบไม่ทันเลย ไอ้คันนี้อีกแล้ววะ ผมมองหาลุงแท็กซี่ของผมอยู่ ระวังนะลุงนะ ขอไปนะพี่ชาย สามหกหนึ่งหก ใครเจอช่วยบอกลุงหน่อย บอกว่าคิดถึงลุงเหลือเกิน อ้าวนี่มัน X-Max คนละคันนี่ X-Max หาน้อยมากนะครับที่จะไม่ซิ่ง ส่วนใหญ่ซิ่งหมด รถผมก็เช่นกัน ไม่ซิ่งก็หายาก แต่ส่วนใหญ่ซิ่งหมด โอ้ มาเจสตี้ว่ะ แบตเตอรี่ จี เอส คันนี้ออกขวา จอดไหมเนี่ย ระวังระวัง อาจจะจอดก็ได้อาจจะมีรถเลี้ยวขวา เออเรื่องเล่าบนหลังรถ ก็ถือว่าเอามาฟัง เอาไว้แบบ ฟังหูไว้หูนะ เรียกว่ายังไง ฟังไปเฉยๆก็ได้ ผมจะเข้าขวาวะไม่ได้วะ เข้าขวานะพี่ชายนะ เดี๋ยวดูแท็กซี่คันนี้ก่อนสีเหลือง นะว่าไงนะ ขอฉันไปหน่อยนะ ไม่รู้ใครอายุน้อยอายุเยอะเรียกน้าหมด ขอไปเด้ออ้ายเด้อ โอเคผมได้แล้ว ก็หวังว่าด้านขวามือมันจะไม่มา เปื้อดเข้าผมนะ พี่ชายคันนี้ออกขวาแสดงว่าข้างหน้ามีอะไรสักอย่างแน่ๆมีไหมพี่ชายถ้าไม่มีพุ่งไปเลยก็ได้เออนั่นแหละ ดูที่ข้างหน้ามีอะไร มีปีกว่ะ เข้ามาซ้ายละเลี้ยวนะครับคันนี้ เรียกแท็กซี่ว่ะ แสดงว่ามีผู้โดยสารต้องการ โอ้อยู่ลึกเลย มีสามล้อว่ะ ฝ่าไฟแดงก็มา ระวังระวังอย่าไว้ใจ มีทุกอย่างครับที่นี่ กลับรถก็มีฝ่าไฟแดงก็มี คนเดินก็มีรถเข็นก็มี คันนี้เลี้ยวเข้า ซอยสาม ฟาบ รถหัวว่ะ Let's go รู้สึกว่าห้างร้านต่างๆเริ่มกลับมาแล้วนะ เออ หวังว่าฉันจะมีที่จอดรถ เชือกเพียบเลย ก็หวังว่าจะไม่เข้าล้อฉันนะ ดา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  ขนของเกมมิ่ง เขามีที่จอดมอไซค์ สำหรับเราก็แย่หน่อย อ่า Let's go เยี่ยมไปเลย เราไปหาที่จอดกันเถอะ อืม ดูเหมือนจะโล่งนะ แต่ว่าก็อย่าเพิ่งไว้ใจ ฝั่งนี้ไม่มี ไม่มีเลย ตรงนี้ได้นะถ้าจะทำ อันนี้รถไอ้ผู้หรือเปล่าวะ หรือว่าเปลี่ยนแล้ว ผมเอาตรงนี้ดีกว่า นี่เลย ข้างเนี่ยเจ็ดหกเจ็ดสามเนี่ย ได้แล้วจริงๆก็ได้นะนี่ข้างไอ้คันนี้ก็ได้ แต่ไม่เป็นไร ส่วนใหญ่ก็อยากจะจอดที่แบบ ออกง่ายนะแต่ผมไม่รู้สิ นี่ดูดิ คนนี้เขาจะเอาที่ของเราหรือเปล่า ที่เราจองไว้ไม่เป็นไรเรามีแผนสองอยู่ เข็นไปเลย แต่คนนี้เขา ไม่ค่อยจอดอะไรข้างในอยู่แล้ว ตรงที่เราต้องการหรือเปล่าวะ ใช่วะ นี่ ได้ละ ขอบคุณครับ โอเค ได้แล้ว Let's go อ่า เป๊ะ ชิดไปหน่อย เขาเข้าไม่ได้ เดี๋ยวบอกอีก โอเค เยี่ยม นี่อะไรนะ รถอะไรวะ แกนฟิลาโน่เหรอ เออ ถึงแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะ สติ ไม่ได้ถือว่าเลือนลางนะ เดี๋ยวนะ มันยังมีไอ้ขนๆอย่างนี้อยู่อีกเหรอ ทำไมผมไม่สังเกตวะ <laughs> เออเอาเถอะ นึกว่าหายหมดแล้วนะครับยังมีอยู่อีก แต่ยางนี่แตกลายงาแล้วนะเนี่ย เนี่ยเห็นนะ แก้มยางก็ดี นะร่องยางก็ดี เออ มันเป็นการบอกว่า มันถึงเวลาแล้ว ที่จะต้องเปลี่ยนยาง Let's go ตรงนี้มีคนสูบบุหรี่แฮะ <laughs> ไม่เป็นไร อืม ตื้อตื้อดื้อดื้อดื้อ เออ Let's go เอ้า อะไรล่วงล่ะ จริงๆเรื่องเล่าก็ไม่มีอะไรนะ มีแค่ช่วงแรกๆนะเนี่ย หลังๆมานี่พูดไปเรื่อยเปื่อย เออ ถือว่า มาฟังความคิดผมแล้วกัน ตอนนี้ก็ยังแบบงนๆเงียนๆอยู่นะสำหรับหัวเนี่ย เออพอ พอเข้าโหมดผ่อนคลาย โหมดผ่อนคลายก็คือเราไม่ต้องใช้สมาธิอะไรมากแล้ว เพราะว่าผมถึงที่หมายแล้วไงนี่เราไม่ต้องขับรถแล้ว เราไม่มีอันตรายบนท้องถนนแล้ว อืม เสียงลมหายใจดังเลยนะไมค์มันอยู่ใต้จมูก เราไม่ต้อง เผชิญพยันอันตรายบนท้องถนนแล้ว ไอ้นี้มันหมดแล้วนี่หว่านี่ เจ็ดกรกฎาคมสองห้าหกห้า ไม่ไปต่อแล้วครับไม่ไปเสียภาษีแล้วครับ จะบอกว่าไม่มีเงินไม่ใช่ ก็ไม่ใช่เหตุ ไม่ได้ใช้รถมันก็ไม่ใช่เหตุ เออต้องรับผิดชอบด้วย อะไรที่ต้องเสียก็เสียนะครับภาษงภาษี อืม ไม่ใช่เหตุครับซื้อรถมันก็ต้องดูแล โอเค จบแล้ว <laughs> ร้อนมากเลย เออ กรุงเทพเมืองฟ้าอมร โอเค ยี่สิบห้า นาทีนี่หว่าไว้เจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณมากเลยที่รับชม จนถึงตอนนี้นะ ขอบคุณจริงๆ และขอบคุณคุณ เอ็ม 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 อีกครั้งที่ ชื่นชอบวิดีโอที่ ยาวๆนะครับ ถ่ายต่อเนื่อง อืม แล้วผมก็ถ่ายอย่างเดียวนะ อืม ไม่มีเสียงอะไรนอกจากเสียงลมกับเสียงเสียงรถ แค่นั้นแหละ โอ้ ขอบคุณมาก ไว้เจอกันใหม่ครับทุกท่าน สวัสดีครับ